เทคนิคอะไรใหม่ๆก็ฉีดได้ธรรมชาติมากขึ้นแต่ก่อนคนรุ่นแม่เราจะรู้สึกกลัวกับฟิลเลอร์ฉีดออกมาแล้วแบบเดินมาสามเมตรฉันรู้ว่าคนนี้ฉีดฟิลเลอร์เพราะว่าเทคนิคเก่าๆมันจะแบบมันจะโป๊ะมากเลยนะคะแต่ตอนนี้แบบเราเน้นการฉีดธรรมชาติแล้วก็ที่บอก ดึงได้ให้ดึงก่อนการดึงหน้าด้วยฟิลเลอร์นะคะเราจะไม่เติมเต็มจนกว่าเราจะยกเต็มที่ก่อนฟิลเลอร์ชื่อมันก็บอกเนาะมันเป็นสารเติมเต็มคนก็เลยเข้าใจว่าเออเติมเข้าไปอัดเข้าไปตามร่องจริงๆไม่ใช่นะคะเราเราฉีดให้ยกฉีดให้ยกได้ยังไงจริงๆเราก็ต้องแม่นในแบบตำแหน่งอย่างที่บอกกระดูกตรงของแต่ละคนยุบไม่เท่ากันกระดูกหน้าส่วนกลางยุบไม่เท่ากันเนี่ยฉะนั้นเวลาฉีดสังเกตที่หมอทำเคสให้ไปหมอจะหมอจะลองดึงดูก่อนว่าที่ตำแหน่งไหนถ้าเราปักไปตรงนี้แล้วมันจะมีแรงยก ฉะนั้นการปักฟิลเลอร์ในแต่ละตำแหน่งมันมีความสำคัญที่ด้วยความที่ฟิลเลอร์หนึ่งซีซีมันน้อยกว่าหนึ่งช้อนชาเนี่ยปริมาณแค่นี้ แต่เราต้องปักเราให้มันมีแรงยกให้ได้มันก็ต้องปักในตำแหน่งที่มันมีเส้นเอ็นแบบมันมันต้อง test ดูอะค่ะว่าแต่ละคนควรจะปักตรงไหน แล้วก็ นอกจากปักให้ยกแล้วเราก็ต้องถามคนไข้ด้วยว่าคนไข้โอเคหรือเปล่าที่เราจะปักไปตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นลักษณะการฉีดฟิลเลอร์ที่หลีกเลี่ยงการมีปัญหาหลังฉีดมันจะเป็นแบบนี้นะคะฉีดไปต้องคุยกันไปว่าเฮ้ยถ้าหมอปักตรงนี้มันโอเคไหม ฉะนั้นที่นี่คือเหตุผลว่าทำไมรับเคสหมอรับฉีดฉีดฟิลเลอร์แค่วันละห้าเคสเพราะว่าหมอต้องแบบ ฉีดแล้วต้องให้จบตรงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรต้องให้ให้คุยกันให้จบระหว่างก่อนฉีดระหว่างฉีดฉีดเสร็จเช็คดูอีกทีนะจะกลับไปบ้านก็จะเป็นห่วงแค่เรื่องบวมเรื่องเขียวอะไรแค่นั้นเองแต่จะของหมอจะไม่ค่อยมีเคสแบบว่าเฮ้ยตกลงมันอะไรยังไงเพราะหมอจะไม่ไม่สร้างความเข้าใจผิดให้คนไข้ตั้งแต่แรกอย่างเมื่อเช้าเนี้ยมีคนไข้มาถามย้ำว่ายกเลยไหมยกเลยไหม <laughs> หมอก็ส่ง artwork ไปว่า เออถ้ามันมีปัญหาตรงนี้มันจะใช้ฟิลเลอร์ประมาณสองซีซีนะแต่แต่ถ้าคนไข้มาถึงแล้วอะการตรวจโครงหน้ามันจะบอกได้ชัดว่ามันจะมีแรงดึงเท่าไหร่ เพราะอย่างที่บอกมันยุบไม่เท่ากันนะต่อให้เราใช้ฟิลเลอร์ตัวเดียวกันในการยกนะสมมติถ้าจะจะยกกระพุ้งแก้มตรงเนี้ย หมอบอกไม่ได้หรอกว่าแต่ละคนมันจะยกได้แรงแค่ไหนบางทีนะ ปักไปแล้วอ่ะยังไม่ได้ไม่ได้อย่างที่หมอบอกเลยแต่หมอก็จะมีการบอกไว้ก่อนว่าไม่แน่ใจนะว่ามันจะยกได้หรือเปล่าถ้ายกทิศนี้ไม่ได้ปุ๊บเราอาจจะต้องมายืดคางตรงนี้เพื่อให้เส้นนี้หายไปอะไรแบบนี้มันต้องมีการคุยกันฉะนั้นการการปรึกษาฟิลเลอร์มันไม่จบใน inbox นะคะใน inbox จะเป็นแค่การประเมินคร่าวๆเท่านั้นให้รู้ค่าใช้จ่ายคร่าวๆเท่านั้น